ตรงนี้นะครับถ้าใครยังพอจำภาพสถานี Banpong หลังเก่าได้นะครับ ก็จะเป็น ห้องประแจนะครับ หรือห้องที่ใช้ ในการควบคุมการสับรางของ สถานีรถไฟ Banpong นะ ตรงนี้เคยมีห้องอยู่ครับเป็นห้องที่ยืดออกมานะครับ ตอนนี้ก็ได้ถูก ทุบนะครับถูกรื้อถอน ส่วนของห้องประแจที่ยืดออกมานะครับ ออกไปนะครับเพื่อ ที่จะ วางทางหลีกนะครับ หน้าอาคารสถานีใหม่ครับ ตามรูปแบบของสถานีรถไฟทางคู่ครับ เดี๋ยวจะรื้อถอนออกไปนะครับแล้วก็เตรียมดินวางราง วางประแจ โดยที่แผนงานคร่าวๆแผนงานนะครับ กำหนดว่างาน ก่อสร้างทางหลีกสถานี Banpong นะครับจะ ให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ครับ ก็จะเหลือเวลาแค่เดือนเดียวนะครับสำหรับ แผนงานเปิด ทางคู่นะครับ แผนงานเปิดทางคู่ในช่วงสถานีนครปฐมไปถึงคูบัว ว่าจะมีการ เปลี่ยนกำหนดเวลาเดินรถใหม่ด้วยนะครับ สายใต้จะมีการเปลี่ยนกำหนดเวลาเดินรถใหม่อีกนะครับ เพื่อ ให้สอดคล้องกับการเปิดทางคู่ ช่วง ส่วนที่เหลือนะครับ นครปฐมคูบัว ซึ่งรถก็จะใช้เวลาน้อยลง